อ่ะ
ฟังนี่
ไหน
เหนื่อยดิ
ภาษาญี่ปุ่น
อ่านเลยผมรู้ไอ้ดิน
ฮะ
ไม่รู้คำแปลมัน
ฉลาด
อ่า私
โอ้แต่ชีนะ
私私はあなたの友達อ่า
คำคุ้นคุ้น
ข้าคือเพื่อนของเจ้าเขาบอกเงี้ย พวกเขาวิ่งหนีเหมือนแกเลย
ใคร เฮ้ยนายน่ะ
แต่แกทำอะไรกับเขา
เฮ้ยเบคอนนายน่ะมาอยู่หลังฉันซะฉันอยากอยู่ตรงกลาง <laughs> เฮ้ยวัยรุ่นวันนี้
เกินกินยังไงล่ะ
ผีมา
ฮะ
อ่ะผมไม่เห็นโมเดลผี
เฮ้ยอ้าว แมว แมวมีแมวอยู่บนไหล่ด้วยแมวใครอะ
แมวใช่มันคือแมวมันคือแมว
และอีกคนอยู่ไหนอ่ะ
ครับผม
อีกคนยังไม่มา
เขา เขาเขาไม่เขาเขาหลุดเกมเขาบอกเมื่อกี้
เขาบอกเมื่อกี้
อ้าวตัว
หลุดไปละ
ใช่ใช่
แตก โอ้โนงั้นงั้นงั้นรอแชทต่อไปไหม
ไปเลยไอดินฉันเชื่อตัวนายนะต้องนำหน้า
อืมตัวอะไรอ่ะ
ตัวตัวอะไรอ้า
โอ้ย <laughs> เรียบร้อยฮะ
อุ้ย
ได้เลยโอ้โหความเร็วนี่มันแก๊สแก๊สแก๊ส
ผีซามูไร
แต่แต่แต่
ไปแล้ว
อีกคนเอ้าอีกคนนึงอ่ะไม่รอเขาเหรอ
อ่
รอทำไม
เขามาแล้วเขามาแล้ว
า
หนีสิรออะไรอะ
ปล่อยเขาไปอย่างที่เป็นไม่อาจจะเจ็บอีกต่อไป เขาไป
เอาจริงนะ chapter นี้เป็น
Yeah
chapter ที่ผมกลัวที่สุดละ
เออไอดินไอดินไอดินมานี่
จริงเหรอ
chapter อื่นไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่อ่ะ
ก่อนไอดิน
ขนาดใดยัง
เพราะ
ทำไม
กลัว
ทำไมถึงได้กลัว
chap chapter นี้มันเป็นอะไรฮะที่แคบเยอะ ไม่ชอบที่แคบ
เออ
ที่แคบอ๋อ
เอาใดใดกลัวที่แค่เหมือนใด
เอ้ยแต่เรื่องนี้มันมันเล่นทุกอย่างเลยตั้งแต่ตัวแมงมุมอะไรพวกนี้ยัน
ใช่
สักกระเบือยันเรือรบ
ยันยันที่แคบเลยอะเมื่อกี้ใครเข้ามาหนูดูไม่ทันอะแย่ละโอ
ผม้ไม่ได้ไปดู
อยากดู นั่นดิดูไม่ทันอะ
หน่านี้
ไอ้ให้เข้ามา
ปึ๊บ
ผมจะ
หืม
เตอ
ลองเข้าห้องห้องหนึ่ง
ปัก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 
ไปห้องไปห้องที่มีคนน่ะ
ห้องไหนวะ
อยู่คนหนึ่ง ผมจะลองเข้าไปทักทายเขา
อุ้ยเฮฟมี ฉันมาช่วยนายแล้ว
ผมจะไปทักทายเขา
กูไปก็ได้วะ แม่ตายต่อหน้ากูสองตัวกูไปแล้ว
ไม่ได้ ฉันฉันมาช่วย
<laughs> เขาเรียกว่าการทักทายการทักทายการทักทายอ่าเพื่อนเพื่อนใหม่
<laughs>
อืออย่างนี้นี่เอง
เออก็มัน jump scare เดียวกับไอ้พี่ที่อยู่ตรงห้องสมุดเลยอะไม่ใช่ห้องสมุดมันเป็นปราสาท
เมื่อกี้ เขาขี้เกียจทำ
ไอดินไอดินอ่านอ่านอ่านเสื้อผมอ่านเสื้อผมไอดินอ่านอ่านเสื้อผม
ทางหลอกที่ ไหนไหนอ่านเนี่ยเหรอฮะ
นายหยิบเขา
นายกับเขาเป็นแค่พี่น้อง
เฮีย
โหทำร้าย
โอ้ โอ้ไอ้เหี้ย
คุณหาว่านายกับเมา
คนคนเราอะเนาะทำไมถึงจิตใจแบบว่าทำได้แบบโหดร้ายอำมหิตได้ขนาดนี้
เขามารอแล้ว
หึ
อืม
พี่เปิด
อ้าว
โอเคมา
ประตูยังอ่ะ
ขอบคุณนะ อ่าแด่เพื่อนสหาย
น่าเบ เบคอนทำไมนายฉลาดจังเลย
เฮีย
ถ้าอเจ้าเห็นจดหมายนี้แปลว่าข้าพเจ้านั้นตายแล้ว จากเพื่อนของนายแล้วใครได้เอาผีเสื้อมาบ้าง
ว่าเป็นแนวสักคนเนี่ยเลย
เอามาเอามาเอามา
อือหือ อ้าว
เอามาแล้วเหรอพี่เปิดสิ
เอามาแล้วสปิริตใช่ไหม
เปิดสิ ใช่ใช่อ่าสีฟ้า
สปิริต ไอ้นี่คนละอัน
สีฟ้าใครมัน speedrun อ่ะ
เปิดเลย
ไปกันเถอะ
ไปเลย
ปิดประตูด้วยกัน
แสงสว่าง
ไม่มันไม่ใช่แสงสว่างที่ดีมันคือแสงสว่างที่ชั่ว
แต่สว่าง
เอ่ออ๋อนี่มันล็อกเกอร์
มันย้อนความ
สนิมโอ้โห
ช่วยผมด้วยผมหลง
เฮ้ยแต่เขาทำ map สวยนะหนูชอบมากเลยไอการที่แบบทำกินเสียงเนี่ย
อืม
ตุ๊กตาตรงนี้เกลียดที่สุดละ
อะไรอ่ะทุกอย่างล้วนเลียนแบบโอเคเออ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 
เขาไปไหน
ได้เลยได้เลย
อ้าว
เอา
เราตายแล้วเหรออ๋อไม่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 
ไม่ตกใจอ่ะ
<laughs> ตาย
ยังยังยัง
คืออะไรขึ้น
อ๋อคิดคิดว่าโดนส
เอ๊ะ
คิดว่าโดนสไปเอ้ยโดนโดนโดนไอ้นี่แล้วโดนแบบ
ตรงนี้ผมไม่ชอบที่สุดละ
เมาส์เร็วมากเลยอ่ะนึงนะ
jump scare แล้วไม่ไม่ไม่
ก่อนหน้านี้เล่น Valorant เมาส์อย่างเร็วเลย
อ๋อนี่ไงทางทางแห่งแสงสว่างเจอแล้ว
ไม่ชอบตรงนี้มากเลยพี่ไปดิ
จริงเหรอ
เดี๋ยวผมรอ
จริงเหรอ
ไม่ต้องห่วงเราจะรอตรงเสาไฟ
นึงนะ จะให้ไปจริงเหรอ
โอ้
ผมไม่รู้ทางฮะ
ไปเลยเย้ผู้เสียสละ
โอ้โอ้โอ้
อ๋อเขาก็ไปทางนั้นกันนี่
เว
โอ้โอ้
้ผู้เสียสละ
เย่
โอ้ตาย
ก็คือผู้เสียสละอย่างแท้จริง เออมองอะไรเจ้าผี
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
ไม่กล้าไปว่ะไปแล้วตาย
เฮ้ย
ว้า
อะไรวะน่ากำลังร้องเลย
ด่านด่านนี้สุดละ
เอ้า
ไม่นะหมี
ตายแล้วเหรอ
ไม่นะไ
ดิน
ไม่นะไม่ได้เลยไอดิน
ม่นะ
อ้าหนูตาย
เราจดจำนายไว้
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
ผมเอาแล้วผมเอาละเอามาละเอามาละ
ตายในที่นี้คือตายในเกมด้วยนะ
โอเครอดรอด
ไม่ได้เอา nightmare ใช่ไหม
อ่ะอันนี้ไม่ใช่ในแม่อะค่ะ
ไม่ได้เอาไนท์แมร์
โอเค
รู้สึก
ไม่ใช่
โอ้
รู้สึกดี
nightmare ใช่
กุญแจ
มากเลย
แล้วพวกเจ้าอยู่
มีอะไร
นี่
ใส
easy ปะ
มันมีที่หนึ่ง รู้สึกดีเลยอ่ะด่านผ่านเมื่อกี้ได้เอากุญแจมาได้
อืมมันบอกว่าจะเป็นอะไรที่แบบ เหมือนกันนินจาใช่ไหม
มามาต้องถามก่อนว่าข้ามาถูกทางหรือเปล่าข้ารู้สึกมาผิดทางหมดเลย
อืม
นาดิ
เด้ง
เข้าไปไหนอ่ะเข้าเข้าไปนอน
อ้าว
เด้งผมเด้งผมเด้ง
อ้าว
เด้งเด้ง
นี่เหรอ
อะไรของเบ้งนะ
หึของเบ้ง
เกมเด้ง
เขาเขาเด้ง
ของของเบ้ง
ออกออกออกดิสอ่ะ
หลุดหลุด
อ๋อ
โอ้
หลุด
อ๋ออ๋อ
ใครก็ได้มากับผมเลย
อ๋อ มามาต้องถาม
กลัวมากเลยอันนี้
เนี่ยมากันสามคนใครก็ได้มากันหมดเลย
ก่อนว่า ไม่ต้องถามก่อนผมอยู่ไหน
ต้องรีบรีบไปเอาอ่ะ
ลูฟี่ ลูฟี่
ไม่ต้องห่วงฉันจะเป็นลู
เร็ว
โอ้
ฟี่เอง
เข้า
ยโอ้ยเฮ้ย
นะเป็นโซโลนะ
เร็วเข้า
มันมามันมา
รัน วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
บอกให้วิ่งแต่ตอนเนี้ยเรายังไม่รู้เลยอยู่ตัวเองอยู่ไหน
วิ่งเร็ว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 
แต่เวลาผมหมด
แก๊สแก๊สแก๊ส
โอ้
อ่ะ
เข้าเข้าเข้าโอเค
ทุกคนเล่นเก่งกันจังเลยอ่ะนี่เนี่ยปิดประตูได้ไหมนี่
เล่นเก่งจังเลยแต่จำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
ปิดประตูหน้าผม
chapter นี้นานที่นี่ที่ไหนวะ
ที่นี่ที่ไหน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้วาร์ปแล้วแหละ
ทุกคนเป็น ล้วนเป็นเลโก้ทุกคนล้วนแล้วเป็นเลโก้
เกมผีเลโก้
อืมเกมผีเลโก้
ไม่อ้าว
แล้วทำไมทางมัน
เลโก้
what the
เป็นสีดำแล้วเราวาร์ปได้
อยู่ๆกูวะ
เรามีพลังจิต
อ่าสามารถเปิดโคมไฟได้แล้วนะครับผม
เฮ้ย
เย้
อ่าด่านนี้ผมไม่ค่อยกลัว
เฮ้ยทำไมเร็วจังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะทุก
ด่านนี้เริ่มไม่กลัวแล้ว
ไปเลยเบคอนคุง
คนอ่า
ไม่ใช่ไม่ ผมมี skin น่ะอยากอยากอวด
เบคอนคุงฉันเชื่อในตัวนาย
skin โชว์
อะไรจะกินไหนไหนดูสิ
อยากอวด skin โคมไฟโอ้ยไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะทุกคนอยู่ไหน
อุ้ย
ผมอวด skin ในแมวโชว์อ่ะ
อาโซโลอีกคน
ไหนอยู่ไหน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 เข้า
นั่นนะ
อยู่หน้าพี่อ่ะ
มานี่หน่อย
ไอไอดินโดนทิ้งแล้วนะฮะ
นี่นี่โชว์โชว์โชว์
อ๋อ
ทางนี้ผมกำลังวิ่ง
โคมไฟผม
อ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
วิ่งไปกับเบคอนคุง
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยไหนดูสิ อืมหน้าตาคล้ายกันเลย
ผมเล่นโซโล่ผ่านมา
<laughs> บ้านเดียวกัน
เอ้า
ด่านนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนน่ะ
นานี้
speed ผีมันเร็วเรามากมากเลย แต่ตอนนี้เขาปรับไปแล้ว
อืม ปรับแล้วเหรอ
เมื่อก่อนผมจำแต่เมื่อก่อนตอนผมเล่นน่ะ ผมออกมาใช่ไหมพอได้เสียงเดินได้เสียงผีเดินอ่ะ คือตายเลยเว้ยวิ่งเร็วเกินตอนนั้นอ่ะ
อ่าตอนนั้นก็ปรับ
อ่า
chapter นี้ Mimic อ่าปราบ Nightmare ตอนไอเนี่ย
chapter ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เขาเรียกว่าไงนะ
โอ๊ยมันมามันมาดิ
โอ้โหตรงหน้ากูเลย
เสียงเพลงอย่างดังอ่ะ
ฟังเสียงเดิน
อ่าได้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 ผีเชื่อแล้วค่ะ
โอเคครับผม
เออ
ผมไปรอตรงนู้นแล้วกัน
อ่าแต่ไม่รู้ว่าจะตายไหม
ดีใจด้วย
ไม่เป็นไร
คุณไม่ตายแล้วผมเชื่อในตัวไอดิน
ข้างหลัง
โอ้ bye bye see you next fusion
ไอดินไม่เชื่อ ในตัว ไปเมื่อกี้ผีไปทางไหนอะคะ
ไปทางผมครับผมแล้วก็ตุยเย่เลย
อันนี้แหละ
โอเคกลับดีกว่า
มันมามันมามันมา แบบนี้อะ ไปคอไฟดีกว่าคอไฟคอไฟนี่กะ
อ่าแป๊บนึงนะขอเปลี่ยน มองไม่เห็นนะเอา
ที่นี่ที่ไหนวะ
ผมเอาคูณสองมา
เอาอันที่เอาอันที่สว่างที่สุดละกัน
อ้าวสวัสดีเบคอน
เอ้ยอ๋อนี่เห็นละ
ไปเลยเบคอนคุงฉันเลือกนาย
เมื่อกี้ไปไหนอะ
เบคอนคุงผีมันไปทาง ทางเดิมอ่ะ
ขวาใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ต้องห่วงถ้าเราเรามองด้านหน้าอยู่ถ้าถ้าคนด้านหน้าเราตายก็เรียบร้อยแหละ
เอาพี่ไปทางนู้นเหรอ
แป๊บนึงนะอ่าไฟไม่โหลดอ่า
ไปเราก็ไม่โหลดไม่ต้องห่วง
อันไหนมันสว่างที่สุดอะยังสงสัยอยู่เลย
ผมว่าคูณสองสว่างกับไอ้นี่คริสต์มาส คริสต์มาสสว่างมากๆเลย
คริสต์มาส เดี๋ยวเดี๋ยวขอเทียบคริสต์มาสกับอ่า เจ้าเจ้า วี ไอ พี หน่อย ปึ๊บ
โอ
มันแอ้บได้ป่าวะตรงนี้
วิ่งละ
เมื่อกี้ไปทางไหนอะ
เข้าไปทางเดิมทางซ้ายอ่ะ
ที่ผีไป ทางซ้ายเนาะ
ไปเลย เบคอน ฉันจะตามเบคอนไป
คริสต์มาสคริสต์มาส
ไปเบคอนเรากลับกันเถอะ
โอ้มองไม่เห็นทาง นี่ผมมาเจอละ เอ้าแล้วไอ้สองคนอ่ะ
ไม่รู้ไม่เห็นไปละ
ปิดประตูไว้เบคอน ฉันเชื่อในตัวนายว่านายจะพาอ่า
แล้วเขาไม่ได้มา
ใช่หนูช่างน่าสงสารเขา
ไม่ต้องห่วงเบคอน ฉันจะฉันจะอยู่ตรงนี้
อืม ผม ล่าสุดอะเขามีเขาบอกว่าเขาจะ revamp ชัดบุ๊กหนึ่งอ่ะวันที่ห้าเดือนหน้า
โอ้
อืมอืม
ดีจังเลย
จะลองไปเล่น
จับตาดูเบคอนไหม
ว่าอีกนึกว่าไอ้นั่นอ่ะอีกห้าเดือนหน้า
อืม
โอ้โห
อีกหน้าเดือนหน้า
ก็มันก็เป็นไปได้ค่าเดือนหน้าเพราะว่าเขาเองก็ก็ก็ Mimic เองก็ชอบทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะ
อืมอืมตอนนี้ผมกำลังนั่งดูเบคอนอยู่นะฮะ เบคอนพาใครมา
เบคอนคุง
พาไปเถอะ เรายืนรออยู่ที่ท่าน้ำ <chuckles> ท่า
นั่นเพื่อนนายเหรอเบคอน
เขาพาเพื่อนสนิทมา
น้ำจริงๆด้วย มืดอะ อ่า
อ๋อ นายจะพาฉันไปใช่ไหมเบคอนได้เลย
มันไม่มีอะไรให้เล่นเลย ไม่มีอะไรให้เล่นเลยจริงๆเหรอ อันนี้ก็สว่างอยู่นะ แต่มันไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
โอเค ไม่สว่างแล้ว
อืมคริสต์มาสคริสต์มาสเขาเขาลบอันนี้ยังอ่ะ
อ่า อันนี้เท่าไร หือ
อีเวนต์ของมัน
อ่า ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เออันนี้
เขาบอกเพิ่มมาใหม่แต่ยังไม่ได้เล่นเลย
เอ๊ะ อันนี้จริงๆมันก็สว่างนะ แต่มัน มัน มัน มันแสบต๊าแสบตา
สีชมพู
สีชมพูเรืองรองผ่องอำพัน อืม
เบคอนนายจะไปไหนเนี่ยเบคอนฉันตามนายอยู่
อันนี้กากสุดเพราะว่าอันนี้ไม่ชอบเลย
อ่า
เออนี่แหละสว่าง
มีไว้สะสม
ปึ๊บ
ของสะสมยังไงล่ะแต่อันนี้
เปิดรอ stamina ก่อนรอ stamina ก่อน
อันนี้สบายตาสุด จริง ๆ ๆ อันนี้สบายตาสุด ได้มาแล้วสบายตามากเลย
อุ้ยแสงสีฟ้า
เหมาะแก่ไป ใช่ แสงสีฟ้า อย่าลืมใส่แว่นออฟกัสด้วยนะคะ
แต่ให้เลือกผมว่าเอาธรรมดาเนี่ยดีสุดละสว่างมาก
ปึ๊บ แม่เหมือนรู้
เออ นั่นดิ
นี่
ๆ
รู้ตัวแล้วเหรอ
ในขณะที่เรากำลังสบายใจอะ แต่อีกคนหนึ่งแบบว่า เอ๊ะ อยู่ไหนกันเหรอ?
กำลังคอมกำลังกำลังจุกอยู่กำลังจุกอยู่
เราเราไปหาผีดีกว่า
จุกผีด้วย
เดี๋ยวผม แล้วเราไปไปหน้าไปหาเพื่อน
ไปเลยเบคอน
แป๊บหนึ่งนะเอาเอา
มันไปนู่นแล้วเราไปทางกล้าม
วี ไอ พีมาเล่นแล้วนะ
อ้าวทางตัน
ไปเซอร์ไพรส์เขาไปหนึ่ง
เซอร์ไพรส์
ผีอยู่ไหนไม่อยู่
อยู่ไหนกันน่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอขอเพิ่ม stamina ก่อน
อืม
มาเปิดแต่เนี่ย
หากันไม่เจออะ อยู่ไหนกันน่ะ
อยู่อยู่บ้านครับ
อ่า บ้านอยู่ไหนเหรอคะ ขอบุกบ้านหน่อยค่ะ
บ้าน
อยากขโมยจังเลยค่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่า
กองโจร
ประตูเปิดแปลว่าอยู่แถวนี้แน่เลย
โอ้ย อ๋อเขาอยู่เขาอยู่ด้านซ้ายเขาอยู่ด้านซ้าย
มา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 พวกเราพวกเราเปิดแล้วปิด
อ๋อ
ว้าว
ตลอด เอ้าสวัสดีครับอ้าว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มากัน
อ่ะตุย
หนานี้
มีคนไม่ทัน
ตายข้างในอย่างงั้นเหรอ?
ไม่นะ ไอดิน
พี่ตามผมมาตามผมมาตามมา
ฉัน
เฮ้ยได้ได้ตายปะน่ะ
เดี๋ยวพาไปทางออก ไม่ตายไม่ตาย
ไอดินตายสบายสบายแล้วไปเราไปกันเถอะทิ้งไอดินไว้อยู่คน
ไป ไอดินไปสบายแล้วค่ะ
ทิ้งไอดินไว้อยู่คนเดียว
ค่ะ ไม่เป็นไร ดินดินเดินผ่านได้
อันนี้
เพราะว่าน้องบินของเราเชื่อใจยังไงล่ะ
โอ้ย นี่
เหี้ย